มันเป็นฤดูกาลแห่งการคัดเลือกเกณฑ์ทหาร
ถูกต้องครับผม
เออ
โอ้ยจับใบแดงมาหนึ่งใบเห็นทีพี่ชายต้องกลับก้มกองก้มกอง
ครับ เออ
เอาแต่อย่างนี้คุณผู้ชมเรื่องของการแก้บนไม่ให้ ติดทหารหรือเกณฑ์ทหารมันก็มีอย่าง
ค่ะ
มี
ที่นี่โอ้โหถ้าจับแล้วไม่ต้องไปเป็นทหารต้องแก้บนแบบนี้ นี่ครับคุณผู้ชมกลุ่มชาวบ้านเขามารวมตัวกันที่วัดหลวงพ่อขาวในพื้นที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง
ค่ะ
คือเมื่อช่วงค่ำของวันที่2 เมษายนที่ผ่านมาเขาทำพิธีแก้บนด้วยการ แก้ร่าง
ฮะ
เฮ้ย
แก้บนด้วยการแก้ร่างเลยเหรอ
ยังไงยังไง
เอาจริงๆ
ว้ายที่ไหนนะที่ไหน
เปลือย อ่างทอง
อ๋อ
เฮ้ยคุณจะไปแก้บนเหรอคะน้องใบตองคุณอยากไปขอพรหรือยังไง
ค่ะ จะไปทำข่าว
เขาจะไปทำข่าวแล้วแต่
โอ้
อ๋อแต่เขาทำมาให้แล้วเนาะข่าว
ใช่ไม่ต้องไปเนาะใบตองดูไปดูไปที่นี่เขาบอกว่าเปลือยกายวิ่งแก้บน
เออ
อุ้ยตายแล้ว
จริงๆ ชาวบ้านเขาเรียกแบบนี้ว่างิ้วแก้ผ้า
อ๋อ
คนละแวกนั้นเขารู้จักกันเป็นอย่างดีชาวบ้านเขาเล่าให้เราฟังแบบนี้ว่าช่วงที่มีการเกณฑ์ทหารจะมีผู้คนมาบนบานเยอะมาขอพรจากรูปปั้นหลวงพ่อขาวนี่ดูนี่แหละ
ค่ะ
อืม
ขาวไหมล่ะ
เออจริงๆด้วย
จริงๆด้วยนะอ้าวเรื่องของเรื่องเนี่ยก็หวังไว้บนเอาไว้ว่าขอให้ได้ใบดำ
ค่ะ
เออ
ถ้าใบแดงแล้วก็
ก็เข้ากรม
อุ๊ย
กลับก้มกองก้มกอง
ค่ะ
อ้าวนี่ถ้าหากว่าสมหวังได้ใบดำแล้วก็ ต้องมาเล่นงิ้วแก้ผ้าตามที่บนบานเอาไว้ ครั้งนี้ครับคุณป้าวัย50 ปี อย่าบอกนะว่าป้าต้องไปเกณฑ์ทหาร
คุณป้ามาบนใช่ไหมล่ะ
โอ้ยนั่นสิ
คุณป้ามาบนให้หลานใช่ไหมอ่ะ
ถูกต้องน้องใบตองคุณป้าวัย50แกมาบนบานแทนหลานชาย
เออ
เออ
ว่าจะมาเล่นงิ้วแก้ผ้า3 รอบ
ค่ะ
ตัวป้าเองนะส่วนตัวหลานชายก็บนเอาไว้งั้นหลานขอเกทับ9
พร้อมกันเลย
รอบไปเลย
โอ้
คือเอาจริงๆนะตอนแรกคิดว่าคุณป้ามาบนอย่างเดียวคุณป้าถามหลานเดียว
เออนั่นสิ
แต่หลานก็มาบนด้วยใช่ไหม
ใช่ทั้งสองคนก็เลยต้องร่วมกันทำตามสัญญา
อ่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่แหละครับแต่ก่อนที่จะทำตามสัญญา ขอละกัน
ขอปิดไฟนิดนึง
ดูปิด
ข
เออ
ไฟก่อน
อมืดๆหน่อย
อุ๊ยๆๆ
เอาผ่านอย่างนี้
เห็นแวบๆ
คุณปิดไฟนะแต่เทียนสว่างไสวมากเลยอะ
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหม เดี๋ยว เปิดไฟปั๊บเนี่ย
เออ
เดี๋ยวลำบากทีมงานต้องมาเซ็นเซอร์อีก
แล้วช่างภาพเราตั้งใจถ่ายมากเลยคุณดูดิ
เออ
เอาก็ทำการแก้ผ้าจริงๆ
เออ
แก้บนด้วยการแก้ผ้าจริงๆครับคุณผู้ชม
เออแล้วก็วิ่งรอบพระท่านนะ
เอา
กี่รอบก็ว่ากันไป
คุณป้า3 รอบ
ป้า3 รอบคุณหลาน
ส่วนคุณหลาน9 รอบ
คุณแต่ไม่เขามีการให้แก้แทนได้นี่
ใช่ที่เนี่ยเคยมีใช่ไหมเ
อืม
มี
ขาจะมีคนที่รับจ้างด้วยแล้วก็บางคนเขาจะให้เด็ก
ใช่ เออใช่ค่ะ
แต่นี่ไม่ต้องรับจ้างแล้วทำเองนักเลง
ใช่ไหม ทำเองเลย
โอ้
พอ
จับเองก็ เองแก้บนเอง
เอาแต่ในช่วงของการที่จะแก้บนแบบนี้เขาต้องมีการเคาะด้วยนะเคาะปี๊บส่งเสียงดังกันแบบสนุกสนานเอวเอวเอว
เหมือนร้องรำทำเพลง
ประมาณนั้นครับเอางี้เล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันเป็นข้อมูลเนาะหลวงพ่อขาวนะครับเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นสีขาวปางเลไลนะครับขนาดหน้ากว้างเนี่ยนะฮะหน้าตักกว้าง1เมตรสูง1เมตร80เซนติเมตรประดิษฐานอยู่ภายในพระวิหารซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาก็มีความเชื่อว่าองค์ท่านเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มาก
ค่ะ คุณดิฉันมีความคิดหนึ่ง
อืม
ว่า
ดิฉันจะไปบนที่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณใจเย็นๆนะ
เฮ้ย คุณอยากจะแก้บน
คุณจะบนอะไร
ถ้าดิฉันถูกรางวัลที่หนึ่ง ดิฉันจะให้คุณชนะไปแก้ผ้า แก้บนอ่ะ9 รอบ
เฮ้ย อุ้ย
เอางี้นะ
ทำไมอะ
คุณไปบนแล้วถ้าเกิดว่าสมหวังคุณจะให้ผมวิ่งแก้ผ้า
คุณ
ค่ะ
ไปแก้บน
แล้วเงินรางวัลที่ได้ถ้าได้รางวัลถูกรางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่งเลยคือ6 ล้าน
ค่ะ
แบ่งบ้างไหม
แบ่งสิคุณไปแก้บน
เอ้ย
แบ่งเท่าไหร่
600
ให้ผมไปแก้ผ้า
เฮ้ย ค่ะ
ขณะคุณได้เป็นล้าน
เออ
แบ่งให้ผม600
ก็โอเคนะคุณชนะคุณไม่ต้องลำบากอะไรมากมาย
ลองคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ดิคุ้มจะตาย
โอ้โห
ไม่คุ้มกับที่ผมต้องวิ่งกองแกว่งกองแกว่งกองแกว่งเลย
มันคุ้ม
เอ อ
ดิฉันว่าคุ้ม
เพื่อสุขภาพของคุณวิ่งไปเถอะ
คุณคุ้มอยู่คนเดียวสิ
คุ้มเชื่อดิ
เออเอาลองดูแล้วกัน
งั้นไม่เอาไม่ต้องถูกหรอก
ถูกดิฉันอยากถูกทำไมคุณเป็นคนจิตใจไม่ดีอ่ะ
โอ้โห
คุณต้องอยากให้เพื่อนถูกสิ
เออเอาลองดูนะลองดู
ลองดูเนาะคุณลองดู
ไม่ร้องอะไม่ร้องด้วยละ
เดี๋ยวดิฉันไปจะบ่นพูดจริง